เราเห็นไหมแต่ละอย่างที่สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ นะครับ เรามีทั้งผลไม้มงคลนะครับ แล้วก็มีน้ำชานะครับมีใบชาด้วย
อาจารย์ผมสงสัยจัง ว่าทุกครั้งที่มีพิธีทำไมเราจะต้องมีกล้วยเข้ามา
ครับเชื่อกันว่านะครับการบูชาด้วยกล้วยนะครับทำให้หน้าที่การงานของเราเนี่ยง่ายขึ้นดีขึ้นเรียกว่าทำอะไรก็กล้วยกล้วย
อ๋อมันง่ายไปหมด
ครับดีไปหมด
คือว่ามันง่ายไปหมดโอ้โหครับ
ครับผม
ส้มนะครับ
ส้มนะ ชาวจีนเราเรียกว่าใส่
ครับ
ความหมายนะครับก็คือความมั่งมีสีสุขความสมัครสมานสามัคคีกัน
อ๋อ
นะครับจะสังเกตได้ว่าชาวจีนเราฉลาดนิดหนึ่งขออนุญาตนะครับ ภายในส้มเนี่ยฮะ เมื่อมันเป็นกลีบเป็นอะไรเนี่ยมันจะมีรวมกันด้วย
ที่เดียวกัน
ครับผม
อยู่ที่เดียวกัน
ครับเป็นศูนย์รวมด้วยครับ